ทำไมคนชอบขำเวลามีเรื่องผิดพลาดด้วย ใครบ้างคะ ที่รู้สึก ผิดเวลาที่ทำอะไรผิดพลาด แล้วจนกลายเป็นตัวเองจมอยู่กับความผิดพลาด คนที่จมอยู่ความผิดพลาดจะมีลักษณะ ที่รู้สึกผิดมากจนกลายเป็นโทษตัวเอง ตำหนิตัวเอง และมีความมั่นใจตัวเองสูงเกินไป เป็นคนที่ขาดความยืดหยุ่นคาดหวังกับตัวเองสูงและเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เมื่อตัวเองทำอะไรผิดพลาดจะรู้สึกผิดมากกว่าปกติ จนทำให้ไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข วิธีแก้ไขความรู้สึกผิด เวลาที่ทำอะไรผิดพลาดให้ยอมรับว่าอดีตไม่ได้ตัดสินปัจจุบัน เข้าใจเรียนรู้จากความผิดพลาด ให้เวลาตัวเองได้แบ่งปันความรู้สึกกับคนใกล้ตัวขอโทษกับคนที่เรารู้สึกผิด ที่สำคัญที่สุดจะต้องให้รู้จักให้อภัยตนเองและเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่างเช่นหญิงสาวคนหนึ่งชื่อฟ้ารุ่ง เธอเป็นคนมองโลกในแง่ดี เธอจะรู้สึกขำมากเวลาที่เธอทำอะไรผิดพลาด แต่ว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเธออย่างเช่นเธอนัดเพื่อนไปทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง แต่เธอกลับจำผิดไปอีกสาขาหนึ่งก็เลยทำให้ไม่เจอกัน แต่ว่าแทนที่จะเป็นเรื่องที่เธอรู้สึกเครียด แต่เมื่อเจอเพื่อนเธอก็ เล่าให้เพื่อนฟังด้วยความสนุกสนานและก็ขอโทษ เพื่อนๆก็หัวเราะกันใหญ่ ในความโก๊ะของเธอในความตลกของเธอเอง ทำให้เธอรู้ว่าเวลาที่มีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นแต่ก็ทำให้คนอื่นหัวเราะได้ก็จะเปลี่ยนจากเรื่องที่ซีเรียสกลายเป็นเรื่องเบาลงได้ ทำให้เธอเลิกตำหนิตัวเองเลิกคิดมากถึงความผิดพลาด และสามารถนำความผิดพลาดมาเล่าอย่างสนุกสนานให้คนอื่นได้ขำจนกลายเป็น ได้รับความนิยมไปในที่สุด การมีอารมณ์ขันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนเรา คนเราในเวลาที่มีทุกข์ต้องการเสียงหัวเราะโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าเสียงหัวเราะทำให้คลายเครียดและทำให้ลืมทุกข์ใจได้นั่นเองคนที่คุยสนุกเพียงแค่นั้นก็เป็นที่รักได้แล้ว ตอนที่ทำผิดพลาดตอนที่เจอเรื่องแย่ๆหากลองคิดดูว่านี่สามารถเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ตลกได้ และทำให้เป็นเรื่องขำขัน จะทำให้คุณหัวเราะให้กับความผิดพลาดได้อย่างเบิกบานใจ และยิ่งทำให้คุณมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ popular ได้ด้วย การนำเรื่องแย่ๆหรือความผิดพลาดมาเล่าให้เป็นเรื่องสนุกได้อีกด้วย อย่าลืมนำอารมณ์ขันมาใส่ในคำพูดจะทำให้